สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในคลิปบทความการเดินทางของชีวิตโดยโค้ชโจ้ เพจยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ ตอนคุณมีชีวิตเพื่อความสุขหรือทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว อ่านเรื่องนี้สิ อยากแชร์สิ่งที่ได้จากคอร์สจูนจิตกลุ่มหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ จริงๆพิมพ์ไว้นานแล้วจิตข้างในมันอยากแชร์มากๆ แต่เพิ่งมีโอกาสพิมพ์ให้เสร็จวันนี้ เป็นการจูนจิตกลุ่มออนไลน์ที่เข้มข้นมาก ตั้งต้นไปแบบสบายๆเรียนมาแล้วทุกคอร์สน่าจะเคลียร์หมดเกลี้ยง วันนั้นไปพักที่หัวหินพอดีค่ะ ซื้อที่พักไว้สำหรับฉลองวันเกิดแม่ แต่แม่ไม่ได้มา แม่กับเพื่อนๆเขาขับรถกลับชุมพรเลย โค้ชถามว่ารู้สึกยังไง ตอบว่าบรรยากาศดีสบายมาก ตายตาหลับได้แล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ การจูนจิตกลุ่มครั้งนี้เหมือนเกิดมาเพื่อนุชเลย private coaching ย่อยๆ โค้ชโจ้พาไปเห็นอาการน้อยใจที่เกิดขึ้นจากแม่และครอบครัวหลายครั้ง ทำให้ใจเราเจ็บ เรากดมันโดยการทำเป็นว่าไม่เป็นไร ไม่รู้สึก ไม่แคร์ แต่มันทับถมกันจนเป็นนิสัยใหม่ เป็นอาการใหม่เช่น เรียกร้องความสนใจด้วยการทำผิดพลาด ป่วยเพื่อให้แม่ดุเราสนใจเราและโอเราตอนจูนจิตตัวนี้มันถูกจับได้ มันแสดงอาการเสียใจโกรธสารพัดอารมณ์ลบออกมาหมดค่ะ กรีดร้องไห้อาเจียนจนหมดแรงคิดว่าจบแล้ว โค้ชไม่คำตอบอีกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ที่แม่ไม่มาเรานั่นแหละที่สร้างมันเอง ใช่ค่ะ ตั้งต้นมาแบบนั้นจริงๆ ตอนซื้อ voucher ที่พัก บอกกับตัวเอง แม่คงไม่มา แม่คงมาไม่ได้ แม่ชอบไปกับพี่น้องคนเยอะๆมากกว่ามาครอบครัวเรา ตัดสินไปตั้งแต่ต้นแล้วจะมาเรียกร้องอะไร ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ความสำเร็จ ความผิดพลาด เราล้วนดูดมาเองทั้งหมดค่ะ ขอบคุณโค้ชโจ้พาไปเห็น พาไปเคลียร์ให้อภัยตัวเองและแม่ เราและแม่เป็นเด็กน้อยเหมือนกัน เรามีแม่ในเรา เราก็คือส่วนขยายของแม่แบบที่โค้ชบอกเลย การจูนจิตบรรลัดสั้นตัดทอนได้จริงๆเหมือนเกิดใหม่ มันตื่นปัญญามันเกิด ที่ผ่านมาโฟกัสผลลัพธ์การเรียนรู้ในแต่ละคอร์สเป็นเงิน และมันดีกว่ามากๆ ถ้าเจอตัวตนที่แท้จริงของตัวเองจากการจูนในครั้งนี้ ขอบคุณศาสตร์การจูนจิตจากโค้ชโจ้ โค้ชตุ๊กตา และโค้ชพาวนะคะ โชคดีมากๆที่ได้รู้จักทั้ง3เทพโค้ช ได้รู้จักการจูนจิต ยกชีวิต ยกภพภูมิได้จริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจและขอขอบคุณเพื่อนอภิจิตนี้ทุกคอร์สเรียนด้วยนะคะ ที่ส่งความรักให้กันเสมอนะคะเล่าให้แม่ฟังสิ่งที่ตื่นรู้แม่บอกว่าใช่นุชเป็นแบบนั้นแต่แม่เป็นแม่ยังไม่กล้าบอกนุชเลยโค้ชสุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต